มาดูกันว่าจะมีใครรอดหรือเปล่าปืดปืดโอ้190,000สามันสามันโอ้โห ดูดเข้ามาวืดแล้วก็ ปาบมา200,000วันนี้ผมก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอนะครับนั่นก็คือร้าน Godzilla Shop นั่นเองนะครับมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆเช่น Blox Fruits และ map อื่นๆอีกมากมายนะครับรับกดเพชร All Star Tower Defense Rate 8และยังรับกดผลปีศาจเงินม่วง Game Pass EXP และอื่นๆ rate 8ใน map Blox Fruits หรือว่า map อื่นๆอีกมากมายนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Bew PaKorn ด้วยนะครับเพื่อแอดมินจะมีการลดราคาให้ด้วยนะ Godzilla Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับคลิกเลยกิ๊ก เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew PaKorn กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้นะครับเราจะพาเจ้านี่เลยใครยืนอยู่ตรงนี้รู้เลยว่าจะพาใครมานะครับซึ่งวันนี้เราก็จะพาบันนะครับมาคืนสังเวียนกันนะครับทุกคนคือหลายคนเนี่ยไม่ใช่หลายคนหรอกผมว่าส่วนใหญ่เลยประมาณ 99.5% นะครับลืมบันไปแล้วไม่มีใครใช้บันเลยนะครับเพราะฉะนั้น Bew PaKorn ขอรื้อฟื้นบันหน่อยละกันนะครับแล้วก็จะขอพาบันไปอาละวาดใน PVP สามัญหน่อยละกันนะครับมาดูกันว่าบันเนี่ยจะสามารถอาละวาดได้หรือเปล่านะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดูทีมกันก่อนละกันครับนี่เลยนะครับสำหรับทีมของเจ้าบันในวันนี้นะครับแล้วก็บันเนี่ยโอ้โหปกติเนี่ยผมไม่ได้อวยเลยนะผมไม่ได้เล่นบันเลยครับแต่ว่าตอนนี้คือผมทำดาวม่วงให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำดาวม่วงเกลือมอมาเพื่อพาบันขึ้นเลยนะครับทุกคนก็คือว่าสาเหตุที่ผมใช้มันเกลือมอเพราะว่าจะทำให้ทีมเราเนี่ยมันถึกขึ้นนะครับผมรู้สึกว่าทีมเรามันถ้าใส่ตัวอื่นลงไปมันจะบางเกินไปอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ทีมนี้เนี่ยเราไม่ได้สน ulti เลยนะครับถึงจะโดนลดเกรดอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็ไม่สนใจนะครับแล้วก็ใช้เป็นอลิสนางฟ้าเพื่อเอา passive นะครับแล้วก็เพื่อให้ได้โล่ได้แช่อะไรประมาณนี้แล้วก็เกาเขียวเนี่ยคือก็เป็นตัวเอา passive เช่นเดียวกันครับทำให้บันเราเนี่ยฟาดแรงมากๆแล้วก็คอยขึ้นดาวให้บันได้ skill 3อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคคลิปนี้เราก็ไม่ต้องพูดอะไรมากเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับเอาล่ะครับทุกคนในรอบแรกโอ้โหมาเจอคิงว่ะ แต่เราเปิดก่อนครับได้อันนี้น่าจะได้อยู่นะครับเพราะว่าเราเปิดก่อนนะแล้วก็ถ้าเราเปิดก่อนอย่างนี้นะครับผมจะ ให้บันก่อนแต่ยังไม่ดูดนะครับแล้วก็จะทำการลดเกรดไปก่อนครับลดเกรดฝ่ายตรงข้ามแล้วก็กางโล่ไว้ครับเพื่อให้เขาติดพิษไม่ได้ครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันครับ วืดเข้าไปนะครับ 30,000 วิแรงนะเก่านะ เอาละอลิก็กางโล่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าอลิสไม่กางโล่นะเจ็บเจ็บแน่ผมบอกเลยครับเดี๋ยวดูว่าอลิสนอนจะกางโล่หรือเปล่าโอ้โหก็กางโล่ครับตาม step ตาม step วืดเข้าไป รอบนี้เราเอาไงดีนะ รอบนี้ผมคิดว่านะครับเราต้องโอ้โหกลัวมันไม่แตกว่ะเฮ้ย ผมกลัวโล่ไม่แตกยังไงไม่รู้ดิทุกคนแต่ เราก็วืดแล้วก็ถ้าเขาติด debuff ได้เราก็แย่อยู่นะ งั้นก็เอาเลยเอาอย่างนี้แล้วกันครับมา ขึ้นบันไว้ก่อนนะครับดูดไว้ก่อน เรายังไม่ฟาดตอนนี้ครับเดี๋ยวรอไม่มีโล่ก่อนผมบอกเลยว่าฟาดหายนี่ มาว่ะมาว่ะทุกคนเอาละผมบอกเลยว่ารอบนี้ถ้าอลิสไม่กลางโล่ครับหายทั้งพวง แต่ว่าเขาน่าจะเริ่มติด debuff แล้วนะครับรอบนี้เอา โอเค เอาละคิงพยายามต่อยเข้ามาแต่ต่อยไม่เข้าครับเพราะว่าโดนบันดูด 50% เอาละทุกคนรอบนี้มาดูความรุนแรงของบันกันนะครับฟาด2ทีแล้วก็เดี๋ยวเราแช่ใครดีนะผมว่าแช่อลิสดีกว่าครับเพราะว่าเผื่อเขากลางโล่อะไรเงี้ยโอเคมาดูกันว่าจะมีใครรอดหรือเปล่าปืดปืดโอ้190,000สามันสามันโอ้โห แล้วตามด้วย แล้วตามด้วย 80,000 90,000 ผมบอกเลยว่านี่เป็นไง บันคือสังเวียน เอาเรื่องจัดนี่ครับแล้วก็เราก็แช่ต่อตามแผนครับอันนี้เป็นไปตามแผนเราเลยตอนนี้นะครับเราก็ยังมี skill ดูดบันอีก1 skill นะครับอันนี้ขนาด skill บันออกไม่บ่อยนะเว้ยทุกคน นี่ดูดเข้าไปแล้วก็จีเข้าไปตายเรียบร้อยแล้วก็ นี่ครับ ฝ่ายตรงข้ามไม่น่ารอด ดูดมา 50% แล้วก็ปืด โดน skill 1 30,000อ่ะโดนดูดมา50นี่ปืดเข้าไปโอ้โหขนาด skill เก่ายังเข้า 19,000ทุกคน เอาดีครับผมก็มาดีครับผม เอาละเดี๋ยวผมจะใช้ ulti บันครับ ulti บันวืดแล้วก็ฟาดไปผมว่าน่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับรอบนี้นะ เอาละ วืด ชปิ้งปึ้มเรียบร้อยแล้วก็ขโมยอีกทีนึง ปะปาบเรียบร้อยครับทุกคน จบไปอย่างสวยงามนะครับก็นั่นแหละ บันก็มาโชว์เทพเลยครับตั้งแต่รอบแรกเลยนี่เอาละครับทุกคนในรอบที่2ครับโอ้โหมาเจอกับทีม meta ไง มาดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่านะครับมาเจอกับทีม meta แล้วก็เขาโอ้โหรัด ulti ด้วยว่ะ ถ้าอย่างนั้นนะครับถ้าเขาจะรัด ulti อย่างนี้เราก็ไม่สนครับเราขึ้นบันไปเลยแล้วก็ให้คิงเนี่ยเสีย skill เหรอวะเอางั้นเหรอ โอเคอย่างน้อยๆรอบหน้าก็คือเรายังมีแช่อยู่นะเอาละประมาณนี้ครับ แต่ไม่รู้ว่ารอบนี้เราจะสู้ได้หรือเปล่านะจริงๆ คือเล่นยากครับนี่ดัดโอ้ ดัด3ใบเชี่ยละ เวรกรรมละตอนนี้น่าจะต้องแก้สถานการณ์จริงๆทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะครับแต่จริงๆคือผมอยากให้บันโชว์ไงคือผมจะพยายามเอาเกาเนี่ยเพิ่มให้บันเลยนะครับเพื่อให้บันได้โชว์ step ได้อย่างเต็มที่นะครับทุกคน ประมาณนั้นนะครับ นั่นคือแผนของเรา ดัดปาดมาอย่างรุนแรง แล้วก็กลางโล่ว่ะ คือเอา โอเคครับคิงลืมล้างครับทุกคนเอาละถ้างั้นผมก็ขึ้นบันไว้ก่อนเลย นะครับแต่ว่าผมยังไม่ดูดนะเพราะว่าถ้าผมดูดตอนนี้เนี่ยคิงมันจะล้างครับทุกคนเดี๋ยวเรารอนะครับเดี๋ยวเรารอจังหวะ นี่รอบหน้าผมบอกเลยว่าฟาด ฟาดแน่นอนครับ บอกเลยว่าอาละวาด มาดูกันครับ ทำไม skill มันสวยงามเช่นนี้ทุกคนแต่จริงๆแล้วผมว่าดูดนี่ฟาดนี่ฟาดนี่เรียบร้อยครับน่าจะเหลือแค่ดัตตัวเดียวถ้าเราคิดไม่ผิดแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะตอนนี้อลิสโหจะกลางโล่ปะวะถ้าอลิสกลางโล่นี่คืองานหยาบเลยนะ แช่ใคร โอเคเขาไปสนใจเกาอ่ะ เขาไม่สนใจมันโอ้ยอย่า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 โอเค โอ้ย เกือบแล้วเกือบแล้วโอเคครับผมว่าผมน่าจะจัดการฝ่ายตรงข้ามได้นะครับแต่ ถ้าเกิดคิงมันเหลือรอดเนี่ยเราน่าจะโดนคิงเบิ้มว่ะแต่ไม่เป็นไรครับเราก็ฟาดไปตามหน้าที่โชว์บันให้เต็มที่ ดูดเข้ามาวืดแล้วก็ ปาบมา200,000อลิสถึงกับหายวับไปกับตา เจอเป็นยังไงล่ะจาน เจอบันเข้าไปถึงกับแบบเอื้อเอื้อเลย กระอักเลือดไปเลยไงโอ้โหแต่คิงแม่งโชคดีที่มันได้ passive อลิสไง เราฆ่าดัตไม่ได้นะครับ เขาไม่ล้างไงเขาไม่ล้างไงเราดูด ดัตมันโดนบันดูดอยู่ครับยังโชคดีนะ แล้วก็ปืบปืบปืบ อันตรายจัดๆอ่ะรอบนี้ผมว่าผมน่าจะสังหารได้ครับผมจะใช้บันดูด2ครับแล้วก็ใช้บันฟาดไป2ทีครับนี่ ไม่น่ารอดนะ จูดแล้วก็ปืบปืบ100,000แล้วก็ปืบปืบ เป็นไง เป็นไงเล่า เจอบันเข้าไปถึงก็ กดยอมสิครับ ไม่ยอมได้ไงเล่าจาน เอาละครับในรอบที่3ครับทุกคนรอบนี้มาเจอกับทีมผสมเหมือนกัน แต่ก็มาดูกันนะครับว่าระหว่างเอสทอร์ซ่ากับบันเนี่ยใครจะแน่กว่ากันโอเค เดี๋ยวรอบนี้นะครับเราก็เช่นเคยครับขึ้นให้บันไปเลยนะครับแล้วก็ใช้เกาเทอร์เหรอวะใช้เกาเทอร์แล้วก็กลางโล่อลิสนางฟ้าเช่นเคยครับ แล้วมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ปืดเข้าไปบั่นทอนไปก่อนเริ่มแรกแต่ว่าผมรู้สึกว่าทีมเนี้ยบันจะเสียเปรียบนะครับบันเสียเปรียบเอสทอร์ซ่ามากพอมันกลางโล่ปุ๊บเนี่ยเอสทอร์ซ่ามันจะไม่รับ debuff ไงก็คือบันจะดูดมันไม่ได้นะครับนี่คือปัญหาของเราครับทุกคน โอ้โหเขาจะขึ้นยังไงวะนะ ดูดเหรอ เชตั้งท่าน่าจะขั้น3นะครับแล้วก็ตั้งท่างั้นเราก็เขาน่าจะ เอาไงวะ ulti เกาเลยวะ ปึ๊บ แล้วก็ เอ้า ผมว่าผมพลาดว่ะทุกคนเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามแม่งลดเกรดได้ไงลืมมาดูกันว่าฝ่ายตรงข้ามจะลดเกรดหรือเปล่ามันก็คงต้องลดแหละถ้าเป็นคนเล่นยังไงมันก็ต้องลดเกรดเลยเนาะมาดูกัน วืด โอ้โหทีมนี้มันแพ้ทางจริงครับ คือเราไม่สามารถติด debuff ได้ถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามตั้งท่านะครับตอนนี้คือเราทำอะไรไม่ได้เลยวะทุกคนเอาเป็นว่าโอ้โหบัน skill มาโคตรเยอะครับเดี๋ยวผมขอถอนตั้งท่าก่อนแล้วกันเนาะ นี่ถอนตั้งท่าฝ่ายตรงข้ามแล้วเราก็ตอนนี้ยังดูดไม่ได้ด้วยครับก็ทำได้อย่างเดียวนั่นก็คือกลางโล่ครับ เราก็เสีย skill บันไป skill บันอุตส่าห์มาเยอะ ไม่เป็นไรตอนนี้คือลดพลังเขาก่อนนะครับลดตั้งท่าเขาไปก่อนโอเคเดี๋ยวรอจังหวะดูดครับถ้าเรามีจังหวะดูดผมเชื่อว่า โอ้ฝ่ายตรงข้ามเขาน่าจะตั้งท่าแล้วก็เรียก ulti เลยนะครับ
何かしら。
โอ้งานหยาบว่ะ คือมันมากับเอทอรซ่าไงมันไม่รับ debuff ด้วยครับมันก็เลยงานหยาบเลยครับตอนนี้เอทอรซ่าเขา ulti มาอย่างนั้นหรือคือเราจะถอนตั้งท่าเขาไม่ได้เลยดิโอเคงั้นเราถอนตั้งท่าตัวนี้แล้วก็แช่เอทอรซ่าไว้ก่อนแล้วกันนะครับประมาณนี้วืด โอเค ป๊าบถอนตั้งท่าไปแล้วก็ ปื๊บโอ้โหแต่ปัญหาตอนนี้คือถ้าเราโดน ulti เราจะโดนแรงมากว่ะทุกคนเกาไม่น่ารอดนะผมดูทรงและเกายังไงก็ไม่น่ารอดครับรอดไม่ได้ ปึ๊บ บึ้ม เการอดเฉยว่ะทุกคน เอาละเราจะได้เอาคืนแล้วครับตอนนี้ ตั้งท่าอีกแล้วเหรออ๋อโอเครถอลิสนะครับงานหนักว่ะ ผมไม่รู้ว่าบันจะเอาอยู่หรือเปล่านะทุกคนนะ แต่เราก็คงต้องทำว่ะ ถึงเราไม่อยากทำตอนนี้เราก็คงต้องทำแล้วว่ะทุกคนนี่เลย ได้อย่างนี้ว่ะ ดูดจูดเข้ามาแล้วก็ วืบวืดวืดโอ้ไม่ตายไม่ถึงตายวืดวืดคือเราเมื่อกี้เราดูดไอ้สามหัวไม่ได้ไงถ้าเราดูดสามหัวได้ผมว่าน่าจะแรงกว่านี้นะครับเอาละบันยังอยู่ แต่ว่าคนอื่นจะรอดได้หรือเปล่านี่สิอันติเกาเขียวด้วยนะครับ
何かしら。
ตั้งท่าอีกแล้ว ไอ้หมอนี่มันโอ้โห นี่เองโดนดูดอยู่นะเว้ยทำไมตีแรงจังวะเหลืออันติใครอ่ะเหลืออันติเกาแล้วเขาไม่ยอมใช้อันติเกานะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้ผม ว่าผมน่าจะต้องกางโล่นะครับ อ่ะ เรากางโล่3เพื่อ save ชีวิตเราไว้ก่อนละกันนะครับทุกคนนี่ จะรอดได้หรือเปล่าวะ คืองานนี้แม่งยากมากว่ะมันเจอทีมแบบเราแพ้ทางไง เอาละกลางโล่ขั้น3มาเป็นที่เรียบร้อยครับอย่างน้อยๆก็คือลดแรงกระแทกจากเกานะครับทุกคนแต่ตอนนี้คือโล่ขั้น3เรายังเหลืออีกหนึ่งนะเราใช้โล่ได้อีกครับยังไงจ้าฝ่ายตรงข้ามจ๋าตอนนี้เอทลอซ่าก็ยังโดนดูดนะครับเกาเทอร์ก็ยังโดนดูดอยู่นะครับนี่เกาเทอร์น่าจะไม่แรงเท่าไหร่หรอกนะเพราะว่ามันโดนดูดไง บึ้ม เฮ้ยพังโล่ไม่ได้เฮ้ย เอาละ ฝ่ายตรงข้ามพังโล่ไม่ได้โอ้โหแต่รถอลิสไงตอนนี้อลิสเราโดนดูดไว้อยู่นะครับโดยเอทลอซ่าเราก็ต้อง ถอนตั้งท่าเอทลอซ่าเลยผมว่าไม่ต้องก็ได้มั้ง วืด วืด แล้วก็ ปาดแปดไปเผื่อเกาเทอร์ตาย มาลองดูกัน วืด ดูดมา5โอ้มันดูดไม่ได้ลืม มันตั้งท่าดีกว่ามันตั้งท่าแล้วมันดูดไม่ได้ครับทุกคนแต่ตอนนี้ก็เรายังมีโล่ขั้น3อยู่ต่างคนต่างแบบว่าเจ็บอะเขาจะลดเกรดเราได้หรือเปล่านะครับถ้าเขาลดเกรดเราไม่ได้เกมก็จะกลับมาเป็นของเราอีก เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ ปืบปืบลดได้แน่ๆอลิสอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายลูกอย่าเพิ่งตาย วืดเข้าไป แล้วก็เราต้องแช่มันเอ้า กดออกเฉยอะไรวะเนี่ยโหมันคาราคาซังอ่ะเพื่อนคือเดี๋ยวคนดูก็บอกว่าโอ้โหฝ่ายตรงข้ามกดออกอะไรเงี้ยโอเคแล้วครับทุกคนรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วกันนะครับแล้วก็มาเจอทีม meta ว่ะ meta อีกแล้วจ้าบันมาน้อยว่ะทุกคนผมอยากให้บันมาเยอะกว่านี้ว่ะแต่ไม่เป็นไรครับเราก็เหมือนเดิมครับขึ้นให้บันก่อนแล้วก็ยังไม่ใช้นะครับแต่ตอนนี้คือถึงเราจะดูดบันแต่ฝ่ายตรงข้ามก็คือไม่มีล้างเลยนะโอเคเราก็กางโล่อลิสแล้วก็ใช้เป็นเกาเทอร์ครับเพื่อลดเกรดไว้ครับเผื่อเขาจะลัด ulti นะครับทุกคน ป้องกันไว้ก่อนกันไว้ดีกว่าแก้นะครับ มา
悪夢から覚めることが。
วืดเข้าไปก็เหมือนให้การ์ดดัตแหละskill มานะแต่ว่า skill ดูดยังไม่มาว่ะทุกคนผมน่าจะดูดขั้นหนึ่งไปก่อนนะครับรอบนี้นะเดี๋ยวดูทรงก่อนว่า จะต้องทำยังไงกัน ดัดปาด รืด โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเล่นแรงอย่าเล่นแรง แม่งดัดเล่นแรงว่ะทุกคน เนี่ยโชคดีที่เราวางเกาเทอร์ไว้ครับรอบนี้ผมว่า แค่ แช่ดัดไว้ก็น่าจะมีปัญหาปะแต่ว่าเราเอา ulti อลิสเลยดีกว่านะครับ ได้ปะวะ ulti อลิสดัดก็การ์ดหมดแล้วน่าจะฆ่าเกาไม่ได้นะครับแล้วก็โอเคเราเอา ulti อลิสไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อความชัวร์ทุกคน แล้วก็แช่อลิสไว้ครับ เพื่อที่จะฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะได้ไม่แช่เราคืนนะ โอเคถ้ารอบถัดไปการ์ดเก่ามาถ้าการ์ดเก่ามามันจะสวยมากเลยครับแต่การ์ดเก่าไม่ยอมมาว่ะทุกคน เขาลดเกจปาบเขาให้แล้วก็ทีนี้ผมก็คงต้องปืดแล้วก็ดูดนะครับแล้วก็กางโล่ดีกว่านะครับกางโล่รับอันตีดัตดีกว่าเผื่อมันแรงไง แล้วก็เผื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ไม่ คือแบบเอามันโง่อะเอาจริงคือเผื่อฝ่ายตรงข้าม ไม่ทำลายโล่ก่อนอะไรประมาณนี้นะครับโทษที่ด่านะเอาละตอนนี้ทั้งลด damage ครับดูด damage มาแล้วก็มีกางโล่ด้วยครับตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามจะทำยังไงนะครับ
みんなのためです。
ฟืบกางโล่เข้ามาตอนนี้การ์ดบันเริ่มมาแล้วเอ้า แต่เขาไม่ บึ้ม ไม่เข้าดิครับโล่ยังไม่พังเลยมั้งนั่นเฮ้ยไม่ใช่พังแล้วโอเคครับทุกคนรอบนี้ผมก็ขึ้นให้บัน พอขึ้นให้บันเสร็จปุ๊บผมไม่ฟาดดีกว่าครับทุกคน แล้วเราก็ เอาไงดีอะเอางี้ดีกว่านี่ แล้วรอบถัดไปผมบอกเลยถ้าไม่กลางโล่หาย มีคนแตกแน่ๆรอบหน้ามาบันจะมาแล้วครับทุกคนเอาละโหกลางโล่เหรอวะเขาน่าจะกลางโล่นะครับ เฮ้ยไม่กลางว่ะเฮ้ยดัดโดนสะท้อนปิ้งเข้าไป
みんなのためです。
กลางโล่ขั้น3เฮียละกลางโล่ขั้น3เฉยเอาละ โล่ขั้น3ก็โล่ขั้น3นี่ครับ ก็มาดิครับโล่ขั้น3ดูดจูดแล้วก็ดูด2อะเนี่ย ป้าบเป้า130,000เรียบร้อยดีครับผมเป็นไง พี่บันกระบองเขียวครับ เรียบร้อย เอาล่ะครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวบันกระบองเขียวที่แบบหวนคืนสนามอ่ะโอ้โหมันโหดได้ถ้าจัดทีมที่มันลงตัวอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนแต่ว่าทีมนี้ทุกคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันมีตัวดักได้นะบันแต่เอาจริงๆครับคือใช่ถ้าจะเอาตัวมาดักมันดักง่ายแต่ว่าณเมตาปัจจุบันตอนนี้ด้วยทีมที่ฝ่ายอื่นเล่นแล้วก็มือใหม่ที่ไม่รู้จักความสามารถความโหดของบันไงก็เลยละเลยไม่สนใจบันไงก็เลยฟาดเขาให้นะครับเรียบร้อยเลยนะสำหรับคลิปนี้โอ้โหบอกเลยว่าเป็นคลิปหนึ่งที่สนุกมากแล้วก็อันนี้คือผมไม่ได้ตัดเลยนะครับที่มันหายไปรอบนึงก็คือมันค้างนะครับฝ่ายตรงข้ามมันบอกว่ามันรอคู่ต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามอะไรเงี้ยผมเลยกดออกใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Bew PaKorn ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิป7 บาป